จ้า สวัสดีจ้า นาวาแฟมิลี่จ้า อ่า มื้อนี้อาติพามาเบิ่งเขาหน้าเนาะ เบิ่งเขาพี่น้อง กำลังออกเนาะ เฮ้ยกำลังงาม นะจ๊ะ ปีนี้น้ำบ่น้อยบ่หลายนะคะพอดีเนาะ ทางบ้านเฮานี่น้ำก็สิพอดี ฝนมาดีตอนปลายนะคะก็เลยพอดีเขากำลังออกกำลังสอดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ้ยงามบ่พี่น้องงามบ่ พอได้กินอยู่ดอกเนาะ เฮาหน้าบ่หลายคือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะ ข้าวมะลินะจ๊ะข้าวมะลิก็ขอ พี่น้อง งาม น้ำ พอดีเลยน้ำกับน้ำแล้วจ้ะ น้ำบ่หลายนะคะ น้ำก็เลยดีเขาก็งามน้ำเนาะจ้ะเนาะ เห็นยังสิก็ชื่นใจอยู่เด้ผู้เฮ็ดเนาะ เขางาม แต่พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องบ่ได้ ต้องซื้อต้องหาเพิ่นเนาะ ตอนนี้พายุก็ออกแล้วก็ได้ยินข่าวว่าลูกใหม่สิมาอีกเนาะ มาล่ามาหยังอีกอะเนาะสิมาเขามารอบหลังกะว่าท่านในหูว่าสิเป็นจังใดตอนนี้เขาก็ มันยังยืนอยู่แล้วค่ะ เขานะคะ แต่ว่าพายุลูกหลังมานี่ สิเป็นจังใดยังบ่ฮู้เลยนะคะเนาะวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นว่าเพิ่นพายุสิเข้ามาอีกลูกนึงเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังใด ย่านแต่เขาล่มมาละพี่น้อง หันมาแห้งหันล่มแห้งก็ล่มเลยล่ะค่ะ เพราะว่า ร่วงเขาเพิ่นก็สิเริ่มมีน้ำ ในเขานะคะตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้มีน้ำเนาะ เพิ่นกำลังสอดออกมา เนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าหัน มีเม็ดมีหยังมีในขึ้นมาแล้วนี่มีหมากขึ้นมาแล้วนี่ ก็ยานมันล่มอยู่ดอก ถ้าล่มแห้งๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าคำว่าชาวนาเนาะจังใดเขาก็ต้องรับสภาพไป อ๋อเขาฝืนธรรมชาติบ่ได้หรอกพี่น้อง เป็นผ้าวันใดก็จังซั่นล่ะ ธรรมชาตินะคะ เขากำลังงามเนาะจ้ะเนาะกับภาวนาว่าอย่าสมาแห้งอย่าสะลมแห้งเนาะ เพราะว่านี่กับมือนี่อะสองมือมาแล้วนี่เริ่มมีอากาศหนาวเนาะพี่น้อง เริ่มมีลมมาเนาะสองมือมานี่ อากาศเป็นเย็นๆเนาะ ลมจังสี่หันว่า ทำเขาเริ่มแก่นี่ลมอยู่ได้นี่ แต่พอดีเขาว่าให้แก่แล้วค่ะเนาะ เขากำลังในสอด จ้ะเนาะ มีลมแห้งพี่หน่อยมีเสียงลมป่ะจ้ะ เดี๋ยวเนาะเอ้ย ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอากาศดี หาได้ตาม อ่า ชาวนาชนบทนะคะอากาศแบบนี้นะจ๊ะเนาะสภาพแบบนี้อากาศแบบนี้เนาะ ถ้าโดนก็จะติดป้ายางนะจ๊ะเนาะก็จะเหลือพื้นที่ไปเฮ็ดหน้าน้อยๆคุณน่ะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ลู่ล้มบ่ค่ะปื๊ด อ้า ยางงามเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเฮามาถ่ายคลิปบ่มื้อนี้เลยมีลมให้เบิ่งงามๆเนาะ ข้าวลู่ลมพี่น้องเอ้ย เห็นเนาะลู่ไปตามลมมาพี่น้องอือเอาไป เอ้ยงามครับพี่น้อง เหมือนงูเลื้อยเลยนี่เนาะ สวยงามตามธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่ไม่ได้มีอะไรปรุงแต่งพี่น้อง เอ้ย งามค่ะงามค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งรอบๆเลยจ้ะ เอา ธรรมชาติสร้างสรรค์ เอาดิ อืมอย่างงามพี่น้อง ชีวิตชาวชนบทเท่านั้นนะคะที่จะเจอแบบนี้นะคะ พี่น้องอยู่กรุงเทพกรุงไทยจะเกิดกัน ที่บ่มี บ้านอยู่ชนบทก็จะบ่ได้เห็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะอากาศแบบนี้เพิ่นก็จะบ่ค่อยได้สัมผัสคือเฮาบ่ได้ เฮานี่อยู่บ้านนอกคอกนานี่ได้สัมผัสเบิดบรรยากาศ อากาศก็บริสุทธิ์ผุดพองนะคะเนาะออกซิเจนเต็มที่เลย หายใจแบบเต็มปอดนะจ๊ะเนาะ ออกมาทงไฮ่ทงนาสิก็บ่ต้องใช้แมสเด้อพี่น้อง บ่คืออยู่ในกรุงเทพเด้อค่ะเด้ออยู่ในเมืองเนาะ ผู้ใดเพิ่นอยู่ในเมืองใหญ่เนาะค่ะเพิ่นก็สิใส่แมสตลอดเด้บัดนี้เฮาก็อยู่บ้านนอกของนาเฮาก็ เฮาก็จะใส่แต่เวลาเฮาไปตลาดเนาะ เวลาอยู่นำบ้านเฮาก็บ่ได้ใส่จ้ะเนาะเฮาก็จะหายใจโล่งไป เบิ่งธรรมชาติเบิ่งป่าเขาพี่น้อง ก็เฮาก็สิต้องซื้อต้องหาผู้ใดเนาะ ไปเฮ็ดไว้ได้กินแต่ละปี บ่ค่อยมีปลาเด้อพี่น้อง บ่มีปลาหรอกจ้ะ มีแต่เขา มันบ่ได้มีเขื่อน อยู่ข้างเทิงเหมือนบ้านเขาเจ้านะคะบางบ้านเพิ่นจะมี อ่าอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างบนน้ำไหลผ่านนะคะเพิ่นก็สิมีปลาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่มีนะคะอาศัยน้ำฝนล้วนๆก็จะมีแน่กับบ่หลายนั่นเนาะ นี่งามบ่พี่น้อง อากาศสดชื่นขนาดนี้ ลมเย็นสบาย อากาศบ่ร้อนบ่ร้อนกับบ่หนาวนะคะ อากาศพอดีๆเลยทำนี่นั่นจ้ะ อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะคะหอมเขานะคะ ผู้ใดที่เพิ่นเคยปลูกเขานะคะเพิ่นสิฮู้เลยว่าออกมาสีเขานี่หอมนะ เดี๋ยวให้เขาเหลืองๆอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องมาเบิ่งความงามของทุ่งรวงทองเนาะ อันนี้เขาน้อยๆโอ้แต่เป็นทั้งบ้านทุ่งพี่น้องเอ้ยที่บ่มีต้นไม้เลยนี่มันจะเป็นทุ่งนานี่เขาสิงามขนาดเลยเด้ แต่อันนี้บ้านนี้เพิ่นกะเฮ็ดทั้งสวนยางเนาะ ก็มีหน้าในน้อยๆนะคะบ่หลาย ถ้าเป็นบ้านทุ่งนี่โอ้ย คือสีเขาคือสีงามดีคักว่ะ สีทองเนาะจ้ะ หน้าเขาเหลืองนะคะเป็นสีทอง แต่ตอนนี้นะ เขากำลังเขียวงามๆนี่แหละนะคะขี่รถผ่านไป น้ำทงหน้าใหญ่ๆเพิ่นโอ้ยสดชื่นขนาดพี่น้องงามหูงามตาเขียวสดชื่นอาจารย์เนาะ อาจารย์จะได้กระฝากกดไลค์กดที่แชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ ช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้ะมือนี้พาออกมาเบิ่งหน้าเนาะ เดี๋ยวมือหลังก็สิพาไปทางใดเดี๋ยวสิ ได้เห็นกันอีกเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า